ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอน เช้าๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดู กับดักหนูกันนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็อาจจะเช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถนะครับผม ถ้ามีเสียงลมก็ ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ แบบ มัน ประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องก็ กำลัง ปล่อยให้มันไหลลงเขาไปนะครับผม ก็จะดีหน่อยนะครับ เวลาลง ประหยัดน้ำมันนะครับ โอ้แถวนี้ก็ อากาศหนาวมากเลยครับ บรรยากาศตอนเช้านี่ โอ้แบบเย็นเจี๊ยบเลยครับ เนี่ยครับก็ ดักไว้หลังบ้านก็ไม่ใช่หลังบ้านครับ ก็เป็น เอ่อจะเป็น ข้างถนนนะครับ ก็ เป็นสระน้ำข้างถนนนะครับ เป็นสระของ สระของหมู่บ้านครับ แต่ก่อนก็ ใช้กินเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> ใช้กิน มันก็ใช้อาบใช้อะไรนะครับ เป็นน้ำใช้ของหมู่บ้านแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มัน มันใช้ไม่ได้แล้วครับ มัน ทึบไปหมดแล้วนะครับ มีหญ้าขึ้น เต็มไปหมดนะครับ ก็ เช้าๆครับผม ครับ บรรยากาศ ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ พระอาทิตย์ก็ ท้องฟ้ากำลังเหลืองๆครับผม กำลังขึ้นครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกับดักหนูของเรากันเลยดีกว่าครับผม นี่ก็เป็น บรรยากาศต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ ที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะครับ นั่นนะผลก็ประมาณนั้นครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อมันครับว่าเขาเรียกอะไร เดี๋ยวก็ วันนี้ก็ดักไว้ ยี่สิบอันครับผม ก็คือ แต่ก่อนก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้คือ หายไปอันหนึ่งครับ <laughs> ก็ ไม่รู้ ตอนนั้นก็มาดูกลางคืนด้วยครับ ไม่แน่อาจจะ หาไม่เห็นเองก็ได้ครับ มันก็ มืดๆนะครับช่วงนั้น ก็ได้ มาดักไว้ยี่สิบอันแล้วครับ ก็หายไปอันหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับฟังเสียงอะไรครับ เสียงนกกวักได้ยินไหมครับ ตอนเช้าๆนะครับ ก็ อันนี้ไม่โดนนะครับผม ตรงนั้นนะครับ อันแรกก็ ไม่โดนซะแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีให้ลุ้นอีกเยอะนะ ตัวนี้ก็ไม่โดนนะครับผม ตรงนั้นนะครับ โอ้ลืมตัวนี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมมองไม่เห็นกับดักนะครับผม แป๊บนึงครับ โอ้นี่นะครับ โอ้โดนนะครับ เป็นหนูท้องขาวนะครับผม นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ ก็ตัวประมาณนี้ครับ กำลังดีครับผมตัวประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าตัวเมียหรือเปล่าครับ นะครับผม เหยื่อข้าวโพดครับเม็ดเดียวครับ นะครับผมก็ เอาออกมาจากกับดักแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะผมก็ดัก ไว้ข้างในนะครับ ก็จะไปลุ้นตอนกลางวันนะครับ ว่า บางทีก็อาจจะโดนแบบพวก อะไรครับ ที่เป็นจอนพร กระจ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็ดักไว้ที่เดิมนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่โดนนะครับผมดักไว้ใต้ขอนไม้นะครับ ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มสว่างนะครับผม ไปดูอันต่อไปเลยดีกว่าครับ อันนี้ไม่โดนนะครับผม ก็ ยังได้ตัวเดียวอยู่ครับผม เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งครับ ดักไว้ใต้อันนี้นะครับ ก็ไม้ไผ่นะครับ ไม่โดนนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่โดนนะครับนี่นะครับ ผมก็ไม่ได้เอา กล้วยมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม ก็ตอนกลางวันก็อาจจะแบบ กระจ้อนนะจะไม่ค่อยโดนนะครับ ตัวนี้มองจากข้างนอกแล้วนะครับ ไม่น่าจะโดนครับผม นี่ครับแถวนี้ก็ มีสวนยางด้วยนะครับ ตรงนี้ไม้ล้มเนี่ยครับมันกระจ้อนกระแตจะชอบ ไต่มากเลยครับก็ ดักไว้ข้างในอันหนึ่งครับ เราไปดูต่อไปดีกว่าครับ อันนั้นไม่โดนนะครับผม นี่นะครับไม่โดนครับ ตรงนี้นะครับที่ผมโดนกระจ้อนแล้วก็ หนีบไม้ตัวนั้นด้วยนะเก็บเกือบไม่ได้ครับ ไปดูข้างในอันนึงครับ นั้นไม่โดนนะครับผม ตรงนั้นนะครับ ก็อันสุดท้ายดีกว่าครับไปดู อันสุดท้ายนี่ก็น่าลุ้นมากครับ มันเป็น เศษไม้ล้มเก่านะครับก็ น่าจะมีหนูมากเลยครับ วางไว้นี้ก่อนแล้วกันครับ โอ้ไม่โดนนะครับผม อันสุดท้ายก็แห้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มาตัวเดียวครับผมก็ บรรยากาศน่าผิดหวังแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่แป๊บหนึ่งก็ บรรยากาศน่าผิดหวังนิดนึงครับ ก็ได้หนูท้องขาวมาตัวหนึ่งครับ ขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ